เด็กหญิงนิชาภาเลิศสันทัดค่ะ ชื่อเล่นชื่อแก้ม อายุ สิบสี่ ปีค่ะ
Go, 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 go,
ชอบเต้นตั้งแต่อนุบาลแล้วค่ะ เวลาที่โรงเรียนนะคะ เขามีงานครูเขาก็จะคัดคนค่ะ ไปเต้นกับเพื่อนๆ แล้วมันได้เข้ากับจังหวะค่ะ จังหวะมันเร็วแล้วมันจะสนุกสนาน ชอบเต้นก่อนที่ครูเขาจะพาไปเต้นค่ะ เพราะว่าอยู่บ้านแล้วพ่อกับแม่ก็จะเปิดเพลงฟังแล้วคือชอบเต้นตามค่ะ ตอนที่เราค่ะเห็นรุ่นพี่ที่เรารู้จักเขาเต้นแล้วมันมีเสน่ห์ เสน่ห์ทั้งคนเต้นแล้วก็ในสไตล์ที่เขาเต้นค่ะ เราก็เลยเลือกที่จะเรียนเพื่อที่จะได้รับ skill จากครูคนอื่นๆนะคะ มาพัฒนาตนเองค่ะ ชอบรวมๆค่ะ ก็จะเป็นพวกแบบว่าฮิปฮอป อาร์ แอนด์ บี locking แจ๊สอะไรพวกนี้ค่ะ ก็จะเป็นส่วนที่เราชอบ cover ช่วงนี้ก็จะส่วนใหญ่อะค่ะ เกิดจากที่มีรุ่นพี่อะค่ะ เขาแนะนำเรามาเพราะเห็นว่าเราก็สามารถที่จะเต้นได้ แต่ว่าตอนนั้นนะคือเรายังไม่ได้เรียน คือเราเรียนก่อนหน้านี้แล้วเราหยุดไปสักพักหนึ่ง พี่เขาก็เลยแนะนำเรา เราก็เลยคิดว่า เออเรามาลองดูก็ได้นะ มันก็ไม่ได้มีเสียหายอะไร แล้วก็มาลองแล้วคือตอนนั้นเป็น basic class ค่ะ เพราะว่าเราก็อายุแค่เก้าขวบสิบขวบเองค่ะ เราก็เลยแบบว่า เออมาเรียนดูนะ เออเรารู้สึกว่ามัน มันสนุกดีค่ะ มัน enjoy มัน ไม่มีอะไรเครียดเลย จากวันนั้นจนถึงตอนนี้ค่ะ ก็สี่ปีแล้ว อยากอยู่ในทีมที่เก่งค่ะ ให้เราอะค่ะมีเพื่อนมีความสามัคคีในทีม ขอแค่มีครูที่ปรึกษาแล้ว เราสามารถไว้ใจเขาได้ แล้วก็ฝากตัวไว้กับเขา แล้วก็สามารถผ่านไปด้วยกันได้ค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่กล่าวมานะคะ หนูสามารถหาได้ที่ Steps Studio แล้วค่ะ ก็สำหรับใครนะคะที่สนใจการเต้น หรือว่าเอ่อแค่อยากออกกำลังกายลดน้ำหนัก เพิ่มกล้ามเนื้อให้ร่างกายแทนไขมันนะคะ ก็สามารถลองมาที่ Step ได้ค่ะ ชั้นสามนะคะโซนโลตัสการศึกษาค่ะ เพราะ step แรกสำคัญที่สุดนะคะ